สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ จะเป็นถุงช้อปปิ้งที่โบไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็จะมีของที่โบไปช้อปปิ้งที่ห้างมาด้วย แล้วก็เป็นของที่สั่งทางออนไลน์ด้วยค่ะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าสะสมมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ซื้อทีเดียวหมดนะ ก็จะเป็นทั้งหมดนี้เลยนะคะ เยอะเยอะมากๆเลยอ่ะโบก็เลยไม่อยากจะเก็บไว้นานนะคะ คืออยากใช้แล้วนะคะ ก็เลยจะมาเปิดกันดูนะคะ ว่าโบไปช็อปอะไรมาบ้าง ฟินมากนะคะรอบนี้ <laughs> โบจะเริ่มเปิดถุงของเครื่องแต่งกายก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้านี่แหละที่โบไปช้อปปิ้งมานะ แบรนด์แรกเลยก็จะเป็นของ Jaspal อีกแล้ว แบรนด์นี้เลย Jaspal คือเขาลด 50% นะคะ โบก็เลยเดินเข้าไปดูว่าเผื่อจะมีอะไรที่โบจะชอบอีกอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะในใจอ่ะคือเราก็หวังนะว่าเฮ้ยคงไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้าไปดูจริงมันมีอ่ะ โบก็ไปได้ตัวนี้มาเลยตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตนี่เลย เป็นเสื้อเชิ้ตผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% นะคะ เขาจะเป็นผ้าลักษณะโปร่งแสงอะค่ะ เห็นไหมคะ มันเห็นทะลุถึงข้างหลังเลยนะคะ เป็นลายสกอตสีแดงดำอะค่ะ ตรงแขนก็จะเป็นลักษณะจ้ำแบบนี้ แล้วก็ตรงกระดุมจะเป็น กระดุมซ่อนนะคะ ที่เก๋เลยคือตรงคอปกเป็นหนังอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ XS อะค่ะ ไซส์เล็กสุดนะ เดี๋ยวโบจะโชว์ข้างหลังให้ดู นี่ข้างหลังก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ โอเค ถือว่าเป็นผ้าที่ใส่สบายดีแล้วโบก็ว่ามันเก๋ดีโบจะมาใส่กับกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบก็ได้ หรือจะใส่กับกางเกงยีนขายาวกับรองเท้าส้นสูงก็ได้ค่ะ ก็เป็นลุคที่เป็นดูเป็นสาวเท่ๆดีโบก็เลยชอบนะคะ ชอบลายโบชอบลายสกอตเอาจริงๆราคาเต็มมัน 2,495 บาทอะค่ะ มันลด 50% นะคะ ก็จะลดลงไปเหลือ 1,247 บาท 50 สตางค์อะค่ะ โอเค ตัวแรกผ่านไปนะคะ ตัวที่2นะคะ ของ Jaspal เหมือนกัน โบซื้อมาในวันเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเราก็เดินไปดูกางเกงยีนขาสั้น เพราะโบเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนขาสั้นมากๆ โบชอบแต่งตัวสบายๆค่ะ เสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้นรองเท้าผ้าใบอะไรประมาณนี้จะเป็นแนวโบเลยนะคะ หรือไม่ก็ใส่กับเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ย ก็ไปได้กางเกงขาสั้นตัวนี้มาตึ้งน่ารักมากเลย เป็นกางเกงยีนขาสั้นเรียบๆนะคะ ที่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยนะ ตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นย่นๆนะคะ เหมือนเขาตั้งใจทำให้ย่นๆ แล้วก็เป็นการฟอกให้สีมันอ่อนลงนะคะ ดูให้มันมีอะไรที่ไม่ใช่เป็นกางเกงยีนเรียบๆธรรมดาค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะโบว่าน่ารักดีมีกระเป๋าสองข้าง ตรงขาเขาก็จะเย็บแบบเป็นพับไว้อย่างนี้นะคะ เป็นกางเกงขาสั้นที่ทุกคนก็เคยเห็นอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ที่โบชอบคือตรงป้ายโลโก้อะค่ะเป็นคล้ายๆหนังสักหลาดปั๊มโลโก้ของ Jaspal ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ชอบเลยคือชอบด้านในมันจริงๆใส่มาก็ไม่มีใครเห็นนะคะ แต่ว่ามันเก๋ดี เป็นลายอย่างเงี้ย สีแบบเหมือนลายเสือออกสีแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ โบก็เลยชอบเนี่ยนะ ราคาเต็มของเขาว่าจะอยู่ที่ 1,495 บาท ลด 50% นะคะ ก็จะเหลือตัวละ 147 บาท 50 สตางค์ค่ะโบก็มีความรู้สึกว่าราคาพอมาลดแล้วมันก็ไม่ได้แพงมากแล้วเราก็ชอบนะคะชอบใส่ขาสั้นจริงๆก็เลยสอยมานะโอเค แบรนด์ Just Paul ผ่านไปแบรนด์ต่อมานะคะก็จะเป็นแบรนด์ DAPP อะค่ะนี่นะคะ แบรนด์ของ DAPP เนี่ยเขาก็จะเป็นเครือเดียวของ Dapper เนี่ยแหละค่ะจะเป็นแบรนด์ที่เขาแตกลายออกไปสำหรับกลุ่มวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะโบก็ได้เสื้อเชิ้ตมาอีกแล้วนี่เดี๋ยวโบจะให้ดูคล้ายๆที่ใส่อยู่นะแต่มันก็ไม่ใช่นะนี่เลยจะเป็นเสื้อเชิ้ตลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะน่ารักดีโบว่าโบชอบเป็นเสื้อเชิ้ตผ้า cotton 100% นะคะลายเนี่ยโบไม่แน่ใจว่าโบมองได้เป็น2อย่างบางทีโบก็มองเป็นลายหมาบางทีโบก็มองเป็นลายนกอะค่ะโบก็เลยช่างมันโบเอาเป็นว่าลายน่ารักสีสวยถูกใจแล้วก็โอเคแล้วแล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นคอปกลักษณะคล้ายๆคอบัวนะคะแล้วก็มีกระเป๋าด้านหน้าสองข้างกระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะติดกระดุมได้แล้วก็กระดุมของเขาว่ามันเก๋ตรงที่เป็นกระดุมสีแดงอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยแขนก็จะเป็นแขนจ้ำจับเกล็ดให้มันเป็นกลีบๆหน่อยนะคะตรงนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยตรงนี้ก็จะมีลักษณะตีจับเกล็ดตีจีบเหมือนกันนะคะวันนั้นโบไปลองก็คือลองใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่กับรองเท้าผ้าใบสีขาวอะค่ะมันก็เข้าอะโบก็เลยชอบน่ารักมากตัวนี้ก็คือไซส์เบอร์1นะคะไซส์เล็กสุดแล้วก็มันจะราคา 1,690 อะค่ะคือตัวนี้มันไม่ได้ลดราคาค่ะแต่ว่าอยากได้จริงๆก็เลยซื้อมานะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ <laughs> โอเคตัวนี้ผ่านไป ต่อมานะคะโบก็ไปช้อปปิ้งของที่วัตสันเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นของวัตสันเลยนี่นะโบไปได้มา2อย่างนะคะอย่างแรกเลยคือลิปสติกนะจะเป็นลิปสติกของ L'Oreal ค่ะรุ่นนี้ จะมีชื่อรุ่นว่า L'Oreal Paris Colorist Matte นะคะเป็นเนื้อ matte เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ PR 512สี Red Valentine นะคะสีเนี้ยจริงๆแล้วช่วงเทศกาลวาเลนไทน์อ่ะคือเขามีโปรโมชั่นอ่ะลดเหลือ199เองนะคะแล้วโบก็เห็นว่าสีสวยแต่ตอนนั้นน่ะไม่ยอมซื้อไม่รู้แบบไม่รู้คิดยังไงไม่ซื้อพอไม่ซื้อเสร็จเขาหมดโปรโมชั่นตรงนั้นไปแล้วอ่ะโบกลับมาที่บ้านโบก็เลยมีความรู้สึกว่าโบอยากได้โบก็เลยกลับไปซื้อสรุปว่าโดนราคาเต็มนะคะก็โดนราคาเต็มไป399 บาทโบก็โอเคอยากได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวโบจะโชว์สีให้ดูนะลักษณะสีเป็นอย่างนี้ อะไรอะลูกหืม เอาอะไร <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวโบจะสวอตสีให้ดูนะ นี่ค่ะสีแบบเป็นสีชมพูที่แบบว่าเก๋ๆดีเปรี้ยวๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะโบก็ชอบนะเดี๋ยวนี้โบชอบสีออกแนวโทนประมาณนี้ค่ะชอบแต่งหน้าที่ให้หน้าตาดูสีสันสดใสชัดเจนนะคะโอเค ลิปสติกผ่านไป ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นสิ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะในวัตสันเนี่ยก็คือเป็นของ L'Oreal เหมือนกันโบอยากได้มากเลยไอ้มัสคาร่าปัดขนคิ้วของ L'Oreal นะคะก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เขาติดสติกเกอร์อะไรมาเต็มไปหมดบังไปหมดเลยแต่นี่เป็นของ L'Oreal นะคะเดี๋ยวโบจะแกะให้ดูนะอันนี้โบจำราคาไม่ค่อยแม่นนะคะโบจำไม่ได้ว่ามัน349 บาทหรือยังไงเนี่ยค่ะเอาอะไรอะลูก เอาไปไปไป ลูกสาวขอขึ้น <laughs> เดี๋ยวโบแกะก่อนนะ ลักษณะหน้าตาแท่งเขาจะเป็นอย่างนี้ โฟกัสไหม โอเค อันนี้เป็นเบอร์เข้มสุดนะคะ โบเห็นมันมีสองสี มีสีอ่อนกับสีเข้ม โบซื้อสีเข้มมา ลักษณะหน้าตาหัวแปรงเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค โบว่าน่าจะใช้งานง่ายอะค่ะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันมีไฟเบอร์ด้วย ช่วยเติมขนคิ้วที่แหว่งๆให้ดูขนคิ้วหนาขึ้นด้วยค่ะ ก็เลยสอยมานะ เดี๋ยวใช้เสร็จดีไม่ดียังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะ ถุงต่อมานะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์เคลัสตาร์เลย ตัวนี้นะคะ คือโบอ่ะเพิ่งไปดัดผมมานะคะ ถ้าเห็นแบบผมมันฟูๆฟ่องๆหน่อยอ่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะไปดัดมาก็ได้ทรงประมาณนี้นะคะ คือตอนนี้ผมก็อาจจะแห้งนิดนึง เพราะว่าตั้งแต่ดัดมายังไม่ได้มีการอบไอน้ำอะไรทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้นัดช่างไว้ว่าเราจะไปอบของเคลัสตาร์เนี่ยแหละนะ เพื่อให้ผมมันดูดีขึ้นนิดนึง คราวนี้โบซื้อมาก็ซื้อตัวเดิมนี่แหละค่ะ ตัวนี้โบแกะใช้แล้วด้วยนะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้อะค่ะ ไม่แกะไม่ได้ แต่ว่าก็เลยอยากมาพูดด้วย ก็จะเป็นตัวเดิมตัวนี้เลย เคลัสตาร์นะคะ Nutrilis Oreo Curl Cream ค่ะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงผมดัดเป็นครีมจัดลอนเส้นผมนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมีกลิ่นส้ม แล้วก็เนื้อครีมเป็นสีส้มนะคะ ไม่บีบให้ดูนะ เพราะว่าเปลือง <laughs> นะคะ ลักษณะขวดก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็เหมาะกับสำหรับคนที่ ชอบลอนผมดัดที่นุ่มๆ ไม่แข็งกระด้างค่ะ เป็นนุ่มๆเลยนะคะ คือผมอยากโศกก็ใช้ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ก็เลยซื้อมาด้วย ตัวนี้มันราคามันอยู่ที่ 1,590 บาทอะค่ะนะคะ ก็ซื้อที่ห้างเขาก็ไม่ได้ลดราคาอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าเราจำเป็นต้องใช้เราก็เลยซื้อมานะคะ โอเค ถุงต่อมานะคะ จะเป็นถุงนี้เลยค่ะ ค่ะ คือโบอะไป เดินเล่นเดอะมอลล์บางกะปิด้วย แล้วโบก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยสครับที่ฉันสครับหน้าค่ะ ก็ตัวเดิมนะคะของซาวาซูเนี่ยมันกำลังจะหมด มันจะหมดแล้วแหละเหลือใช้ได้อีกประมาณครั้งสองครั้งก็หมดแล้วโบก็เลยต้องตุนนะโบก็เลยซื้อตัวเดิมมานะคะ เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันว่าโบเป็นคนผิวแพ้ง่ายโบก็ไม่ค่อยกล้าที่จะไปเปลี่ยนอะไรที่เราไม่เคยใช้นะคะ เพราะว่ากลัวผิวจะระคายเคือง แล้วก็กลัวเห่อะค่ะ ก็เลยใช้ตัวเดิมก็จะเป็นซาวาซู Snow White X White Ginseng นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสครับสำหรับผิวแพ้ง่ายใช้ได้อะค่ะ แล้วก็อ่อนโยนจริงๆ เนื้อสครับจะเป็นเนื้อโสมที่ละเอียดละเอียดนะคะ เวลาสครับไปก็จะได้กลิ่นของโสมเลยนะคะ กลิ่นผ่อนคลายมาก แล้วก็อย่างที่โบบอกว่าพอสครับเสร็จแล้ว ให้มาร์คทิ้งไว้ 2-3 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ พอล้างเสร็จหน้านุ่มเลยนะคะ ก็เลยชอบ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ตัวนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่ 1,750 อะค่ะ แต่ว่าตอนนั้นนะก็มีโปรลด 10% โบก็ได้ลดไปอีกนะคะ นี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็โบชอบของซาวาซูอย่างหนึ่งที่เวลาเรายังไม่ได้เปิดใช้นะคะเขาจะติดฟอยล์มา โอเค ซาวาซูผ่านไปใช้ดีจริงๆ คือถ้าใครผิวหน้า sensitive แต่อยากที่จะผลัดเซลล์ผิวหน้าอยากขัดอยากอะไรบ้างนะคะ ให้ผิวหน้าเราสะอาดโบแนะนำซาวาซูตัวนี้นะ ใช้ดีจริงๆเลิศเลิศเลิศชอบ ต่อมานะคะก็จะเป็นของที่โบสั่งออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นของเว็บ beautyinten.com เหมือนกันนะคะ คือโบชอบสั่งกับของเว็บนี้นะ เพราะว่าชอบมันสนุกตรงที่เวลาเราสั่งของร้านเขาใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราโอนเงินภายในระยะเวลาที่เขากำหนดให้เราอ่ะเขาจะมีเงินส่วนต่างให้เราหยอดกระปุก เก็บไว้ให้เป็นส่วนลดในครั้งต่อไปได้มันสนุกดีนะโบว่าชิ้นแรกเลยนะคะ ก็เป็นของซาวาซูเช่นกัน ก็พอดีโฟมล้างหน้าที่บ้านหมด โฟมล้างหน้าตัวเดิมเลยนะคะ หมดของซาวาซูเนี่ยก็เลยซื้อตัวนี้มาไว้เลยนะคะ กล่องแบบนี้ค่ะ เป็นโฟมล้างหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง ลักษณะหน้าตาขวดเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นขวดสีนูดๆนะคะ เป็นพลาสติก ตรงนี้ก็จะเป็นฝาปั๊มนะคะ เป็นปั๊มนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีปริมาณที่ 200 ml นะคะ ตัวนี้นี่ราคาเนี่ย เดี๋ยวโบดูราคาก่อน ราคาขวดนี้นะคะ ทาง Beauty in 10 เนี่ย ขายขวดละ 880 นะคะ แต่ถ้าโบจำไม่ผิดที่เคาน์เตอร์ขายอยู่ประมาณ 1,200 หรือยังไงเนี่ยค่ะนะคะ เพราะว่าขวดแรกโบซื้อเคาน์เตอร์นะ 880 ก็ถือว่าโอเคนะคะ โอเค ตัวนี้ผ่านไป ฟองก็จะเป็นฟองแบบ ฟองละเอียดละเอียดนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมผ่อนคลายแบบกลิ่นออกแนวอโรมาอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนกลิ่นในสปาเลย หน้าก็ไม่ได้แห้งตึงก็เลยชอบ ก็เลยต้องสอย ชิ้นต่อมานะคะ ก็เป็นอะไรเดิมๆอีกแล้ว ติดใจก็จะเป็นแป้งฝุ่นนะคะ ที่เพิ่งใช้มา อันนี้เป็นกระปุกที่ 2 ที่โบซื้อมานะ ก็จะเป็นของ Laura Mercier เลยค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวโบเปิดข้างในให้ดูตัวนี้เป็นสี translucent นะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอสารภาพหน่อยนะ คือแกะใช้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าแป้งฝุ่นมันหมดจริงๆ ถ้าไม่แกะใช้แล้วก็จะไม่มีอะไรใช้นะคะ ก็เลยใช้ไปก่อนแล้วก็เอามาพูดกันนะ โอเคนะ แป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 1,113 บาทนะคะ คือราคาเต็มมันอยู่ที่ 1,590 หรือยังไงโบไม่แน่ใจ เพราะโบไม่เคยซื้อที่เคาน์เตอร์เลยนะคะสองตัวนี้ราคาอย่างเมื่อกี้ที่โบบอกไป แล้วครั้งที่แล้วอ่ะโบมีเงินสะสมในกระปุกของทางร้านนะ58 บาทนะคะ โบก็ได้ลดไปอีก 58 บาท เท่ากับโบซื้อ 2 ชิ้นนี้ในราคา 1,935 บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มดีนะคะ โอเค ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็เป็นของที่ไม่เคยใช้แล้วก็ซื้อมา <laughs> โอเค ลืมบอกก็มีของแถมมาให้โบด้วย ก็จะเป็นของ Etude House อะค่ะ Pearl Aura Brightening นะคะ เป็นอย่างนี้ เป็นตัวนี้เลยแถมมาให้ ข้างในนะคะเขาจะมี3แพ็ค เป็น essence นะคะ ให้มา3แพ็คเลย แล้วก็มีอีก ก็จะเป็น Pearl Aura Brightening Essence Lotion ก็คือตัวนี้เป็นโลชั่นนะคะ โอเค ตัวนี้โบเข้าไปอ่านมาเขาบอกว่าช่วยในเรื่องฟื้นฟูให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสดูมีออร่าค่ะ แล้วก็เป็นการเติมน้ำให้ผิวด้วยไปในตัวนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้นะ ว่าจะดีจริงหรือเปล่า เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่เคยใช้สกินแคร์ของ Etude House เลยนะเอาจริงๆ ใครใช้ดีคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ถุงต่อมานะคะ ก็จะเป็นถุงนี้ แต่อย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าไม่ใช่ของเกอแรงนะ อันนี้ขอเกริ่นกันเลยคือต้องขอขอบคุณพี่สาลี่มากๆนะคะ โบอ่ะคือเราติดต่อกันไม่บ่อยนะคะ นานๆทีเราจะติดต่อกันทีทางไลน์อะค่ะ แล้วโบอะเคยพูดกับพี่สาลี่ทิ้งไว้ว่าถ้าพี่จะสั่งของทางต่างประเทศอะไรเงี้ย พี่อย่าลืมหนูนะ พี่ส่งไลน์มาบอกหนูนะ หนูจะฝากพี่ซื้อด้วยอะไรเงี้ย จนเวลาผ่านไปโบจนโบลืมไปแล้วอะพี่สาลี่เขาก็มาเฮ้ยโบเนี่ยพี่จะสั่งแล้วนะ หนูสนใจไหมจะสั่งไหมโบก็เลยจัดไปค่ะคุณพี่ <laughs> สิ่งที่โบฝากพี่สาลี่ไปนะคะ จะมีอยู่2อย่าง เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกก่อนนะคะ อย่างแรกของโบอะคือ ตัวนี้เลย เซรั่มเป็นของ Estee Lauder นะคะ ตัวนี้ ก็จะมีชื่อรุ่นว่า Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ตัวนี้โบเห็นพี่อู๋อ่ะเคยเอามารีวิวมาพูดว่าเขาใช้ดีเขาชอบ แล้วโบก็เห็นพี่ๆที่ทำ YouTube เหมือนโบอ่ะใช้กันเยอะนะ โบก็เลยเฮ้ยมันต้องดีสิ โบก็ไปถามพี่อูนะว่าพี่อูมันใช้ดีไหมคะพี่โบอยากลองบ้างอะไรอย่างเงี้ย พี่อูบอกว่าแนะนำเลยใช้ดี โบก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย โบก็เลยไปซื้อ sample เล็กๆ7มิลมาก่อน350 บาทนะคะ ซื้อมาลองใช้แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันก็ดีนะ คือใช้แล้วหน้าไม่มีอาการแพ้อะไร แล้วก็หลังการใช้รู้สึกว่าหน้ามันนุ่มๆเด้งๆค่ะ พอตื่นมารู้สึกหน้ามันมีความยืดหยุ่น มีความอิ่มน้ำดีอะค่ะ นี่ลักษณะขวดเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลย เป็น dropper นะคะ อันนี้บอกว่าหลายๆคนคงรู้จักแล้วแหละ คงเคยเห็นกันบ้างแล้วนะคะ ก็จะเป็น dropper แบบนี้ นะคะ ไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะคะ อย่างที่บอกว่าชอบพอใช้แล้วมีความรู้สึกเฮ้ยหน้ามันนุ่มๆแบบดูมันหน้ามันอิ่มน้ำค่ะ ดูผิวมันฟูขึ้นอะไรขึ้นนะคะ รู้สึกว่าผิวมันไม่ค่อยอิดโรยเท่าไหร่ก็อย่างที่เรารู้ๆกันแล้วโบชอบดื่มแอลกอฮอล์ชอบดื่มเบียร์นะคะ ก็ดีนะช่วยเยียวยาโบได้นะคะ ก็เลยซื้อมา ตัวนี้นี่ราคาก็คือรวมค่าภาษีค่าขนส่งเบ็ดเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2,765 บาทนะคะ30 มิลนะคะ 30 ml ที่มันฟินน่ะ คือตรงนี้มันก็ฟินแล้ว เพราะเราอยากได้ มันใช้ดีถูกไหมคะ แต่ที่มันฟินมากขึ้นไปอีกคือของแถมของมัน ของแถมแบบอลังการงานสร้างมาก คือแบบ โอ๊ย ทำไมเธอแถมอย่างนี้ ทำไมแบบเคาน์เตอร์ไทยทำไมไม่แถมแบบนี้ไม่เข้าใจ <laughs> นี่เดี๋ยวโชว์ก่อนแทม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  ไอ้ยะ อันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของเขานะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นวัสดุเขาทำจากหนังแก้วนะคะ สีสันเจ็บมากนะคะ แล้วก็ตรงที่เปิดก็จะเป็นอะคริลิกปั๊มโลโก้สัญลักษณ์ของ Estee Lauder สีน้ำเงินเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เรียบๆธรรมดา แต่โบชอบนะ ตรงตูดเป็นอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง ข้างในเขานะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นผ้าล่มสีส้มนะคะ สีเจ็บมากนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากจุของได้เยอะดีนะ คราวนี้กระเป๋าผ่านไปเดี๋ยวปิดซีให้ดู <laughs> เป็นอะไร <laughs> คราวนี้เราก็จะมาดูของแถมนะคะ ว่าของแถมมีอะไรบ้างที่โบบอกว่าฟินมันฟินมากคือแบบอยากให้เคาน์เตอร์ไทยทำแบบนี้บ้างนะคะ ดูไว้นะคะ คืออันนี้ไม่ได้ว่านะ แต่อยากให้ดูไว้ว่าอย่างเงี้ยลูกค้าฟินลูกค้าชอบนะ โอเค ข้างในเขาก็จะมีกระดาษเป็นโพยมาของ Estee Lauder อันนี้ข้ามไปนะคะ ของแถมที่โบได้มาชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย Listerine Lift Night Firming Sculpting Face and Neck Cream นะคะ ตัวนี้เป็น Night Cream ของ Estee Lauder กระปุกใหญ่มากนะ กระปุกเนี้ย 15 ml นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครีมที่ช่วยในเรื่องของการลิฟต์หน้าให้หน้ายกกระชับอะค่ะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโบเป็นคนหน้าบานอะโบก็เลยแบบลองดูถ้าเขาแถมมาก็เลือกเซตนี้มานะคะ พี่สาลีเขาก็ส่งมาให้โบดูว่ามันมีให้เลือกระหว่างเป็นเซตเซรั่มกับเป็นเซตนี้โบบอกโบเอาเซตนี้นะคะ เพราะว่ามันเยอะมันใหญ่ดี ข้างในนะคะ ก็จะเป็นครีมสีออกขาวๆอมชมพู ประมาณนี้กลิ่นเป็นกลิ่นแบบหอมออกแนวหอมดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ คือรู้นะว่าใส่น้ำหอมมา คือมีน้ำหอมอยู่เดี๋ยวลองใช้นะคะ ใช้ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะโอเค กระปุกที่2ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็น day cream นะคะ ก็จะเป็นสูตรเดิมเลยนะคะ Listerine Lift Firming Sculpting Face and Neck Cream นะคะ ถ้าภาษาอังกฤษมันอ่อนแอ มันตลกตลกอย่าถือสานะ เพราะว่าโบไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆ ภาษาอังกฤษโบอ่อนแอมากนะ โอเค ตัวนี้จะมี SPF 15 ด้วยนะคะ ไซส์เท่ากันเลย 15 มิล คุ้มอ่ะ ดูดิ เปิดให้ดูว่าเนื้อครีมเป็นยังไงนะ ตัวนี้เนื้อครีมของเขาโบมีความรู้สึกว่า day cream จะข้นกว่า night cream อะค่ะ แล้วก็จะเป็นสีขาวๆ ครีมครีมไม่ค่อยออกสีชมพูนะเนี้ย เนื้อครีมเข้มข้นกว่าเพราะว่าที่มันเข้มข้นกว่าอาจจะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของครีมกันแดดอะค่ะ เหมือนเดิมเป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวโบลองใช้ก่อน โอเค ตัวนี้ผ่านไป แล้วมาอีกตัวหนึ่งที่แถมมาให้ในลายเดียวกันนะคะ ก็จะเป็น Estee Lauder เหมือนเดิมเลยสูตรเดิมนะคะ เป็น eye cream ตัวนี้ กระปุกน่ารักน่ารักอย่างนี้ 5 มิลค่ะ อันนี้เคยใช้แหละ ก็โอเคนะ ก็ถือว่าโอเค eye cream ไม่มีน้ำหอม โบไม่ได้กลิ่นน้ำหอมของ eye cream นะคะ ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ข้นๆหน่อย โอเค เท่านั้นยังไม่พอของแถมยังไม่หมด นะคะ มีอีก ตัวต่อมาที่แถมมาให้ Estee Lauder Advanced Night Repair ก็เป็นตัวเซรั่มเหมือนตัวขวดใหญ่แต่อันนี้เป็นขวดเล็กไซส์7มิลที่โบกับโบเพิ่งเคยซื้อมาอันนี้แถมมาให้ด้วย ดูดิฟินมากเลยอะ7มิลเอาไว้พกพานะคะ เท่านั้นยังไม่พอยังมีอีก ก็จะเป็นมาสคาร่าตัวนี้เลยนะคะโฟกัสนี่ โอเค แต่ว่าโบอ่านมันไม่ออกนะคะ เดี๋ยวโบเขียนเป็นภาษาอังกฤษให้นะ เดี๋ยวโบจะเปิดให้ดูว่าหัวแปรงเป็นยังไงนะคะ นี่เลย หัวแปรงเป็นลักษณะแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวโบจะลองใช้ว่าใช้ดีเปล่า เหมือนโบเคยเห็นพี่ทีเคบอกว่าใช้ดีนะคะโบว่าอยากลองบ้างนะคะ ว่าใช้ดีหรือเปล่า กลิ่นเป็นกลิ่นสไตล์แบบกลิ่นมัสคาร่าเลยค่ะ เป็นกลิ่นของมัสคาร่าเลยนะคะ ไม่หอมไม่อะไรนะคะ เดี๋ยวก็จะลองใช้ดูนะว่าโอเคหรือเปล่าดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมาพูดกัน สิ่งสุดท้ายที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็จะเป็นลิปสติกค่ะ ก็จะเป็นลิปสติกรุ่นนี้เลย Long Last Lipstick ค่ะ ตัวนี้จะมีชื่อสีว่า Melon Shimmer นะคะ เดี๋ยวโบจะเปิดสีให้ดู เป็นสีออก ชมพูอมส้ม ส้มอมชมพูประมาณนี้ค่ะ โบว่าน่าจะทาง่ายอยู่ เดี๋ยวลอง swatch สีให้ดูดีกว่า ว่าเป็นยังไง สีน่ารักเชีย ดูสิคะ สีเป็นอย่างเงี้ย สีน่ารักอยู่เนาะ น่าจะใช้ง่ายอะค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อแบบ เป็นเนื้อ creamy หน่อยอะค่ะ นะคะ โอเค ก็เท่านี้แหละค่ะ สิ่งที่เขาแถมมาให้โบนะ ที่โบบอกไงว่าฟินเนี่ยก็มันฟินตรงนี้แหละค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่โบฝากพี่สาลีซื้อออนไลน์มานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยทะเดม อายแชโดว์ป้า Charlotte Tilbury คือเพิ่งมีเพิ่งได้ เพิ่งเคยจับ <laughs> แค่เห็นกล่องก็แบบใจละลายแล้วอะค่ะ ดูสิ เดี๋ยวโบแกะให้ดูนะ ว่าข้างในเป็นยังไง ลักษณะแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย เป็นสีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลเลือดหมูอะในความคิดโบนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Charlotte Tilbury นะคะ แพ็กเกจบางดีนะคะ พกพาง่าย สีที่โบเลือกมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสี สีนี้นะคะ จะมีชื่อสีว่า The Vintage Vamp นะคะ ก็จะเป็นสีออกไปทางแบบสีออกแดงแดงเบอร์กันดีอะค่ะนะคะ สีออกแดงแดง แดงมะเหมี่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ คือสีเนี้ยโบไม่มีนะ แล้วก็จะเป็นตัว top นะคะ เอาไว้ top ที่เปลือกตาเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ สีทองนะ แล้วก็จะเป็นสีออกชมพูนูดๆหน่อยอะค่ะ เพราะว่าสีสวยดีนะ แล้วก็แพ็กเกจดูสิแพ็กเกจบางเบามาก ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสีออกทองๆหน่อย แล้วก็ปั๊ม Charlotte Tilbury ลงไปอะค่ะ ตรงกระจกก็ น่ารักตรงมีดาวด้วย <laughs> ไม่รู้มีทำไมแต่ก็น่ารักดีนะคะ เก๋ดีนะ ก็ชอบ เพราะว่าตอนที่โบตัดสินใจซื้อ palette นี้นะคะ ก็คือโบอ่ะคิดแล้วคิดอีกนะ เพราะว่าอายแชโดว์ก็เพิ่งซื้อมาตัว Tarte นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยมันเสียดายเงินนะพูดจริงๆนะคะ โบหาข้อมูลเป็นครึ่งวันเลยนะว่าโบจะเอาสีอะไรดีที่ในกุอายแชโดว์ของโบโบไม่มีแน่นอน ซื้อมาก็เป็นข้ออ้างให้ตัวเองได้ค่ะว่าสีนี้ฉันไม่มีฉันก็เลยซื้อมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเหมือนเดิมรวมเบ็ดเสร็จค่าภาษีค่าส่งแล้วจะตกอยู่ที่ตลับละ2,383 บาทนะคะ ก็จะประมาณเท่านี้เลยนะ โอเค ถือว่าชอบถูกใจนะ นานๆซื้อทีหรือเปล่า <laughs> เหมือนนานๆซื้อทีรู้สึกว่าจะติดต่อกันมาเป็นเดือน2เดือนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย โอเค ตัวนี้ผ่านไป คราวนี้ มาเป็นถุงสุดท้ายแล้วนะคะ ถุงสุดท้ายของโบอ่ะ ก็จะเป็นแบรนด์นี้เลย อะไรของ Chanel ถุงน่ารักชอบถุงอ่ะ จะเก็บถุงไว้นะ ชอบชอบ ก็คือเรื่องของเรื่องที่ซื้อมาเพราะว่า โบอ่ะไปนัดรับของกับพี่สาลี่คือเรานัดรับของกันนะคะ เราก็เลยไปพอระหว่างเรากินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเราก็ไปเดินเล่นก่อนกลับบ้าน ก็ไปลองเล่นที่เคาน์เตอร์ ให้ BA เขาลองพื้นให้บ้างลองแป้งให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามประสาสาวๆนะคะ ก็ได้รุ่นนี้มา เป็นแป้งนะคะ ของ Chanel เดี๋ยวโบขออ่านก่อน จะเป็น Chanel Matte Lumiere Extreme SPF 20 PA 3บวกนะคะ จะเป็นสีเบอร์ 10 นะ แกะออกมา ข้างในก็เหมือนเดิม เขาก็จะมี โพยอะไรของเขาอะค่ะ ว่ามีวิธีใช้อะไรยังไงข้างในนะคะ ก็ข้ามไปเพราะว่าไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เรามาดูแพ็กเกจดีกว่าว่าเป็นยังไงโบไม่เคยใช้เลยนะเอาจริงๆ แพ็กเกจเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็น ซองกำมะหยี่ สีดำ ปั๊มลาย โลโก้ของ Chanel นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ แบบรถเนาะ ออกไปข้างนอก จะหยิบแป้งขึ้นมาต้องเอาออกมาจากซองกำมะหยี่ อุ๊ย <laughs> นะคะ นี่เลยค่ะแพคเกจจิ้งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โบว่าหลายๆคนก็รู้จักกันแล้วแหละ แต่ว่าโบไม่เคยใช้นะคะ โบก็เลยมาเปิดให้ดู โอเค จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ แล้วก็ตรงโลโก้ก็จะเป็นปั๊มตาชาแนลอะค่ะ นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ไอ้ตรงพับเขาก็จะเป็นเหมือนที่ระบายอากาศ แล้วก็จะเป็นเบอร์ให้เป็นเบอร์ 10 แพ็กเกจก็ โบว่าก็บางๆดี ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวโบเปิดให้ดู เปิดแล้ว นี่เลยค่ะ กระจกใหญ่มากเลยอะ่ะโบชอบกระจก นะคะ กระจกใหญ่ดีนะ แล้วก็ข้างในเดี๋ยวโบเอาพลาสติกออกก่อน ข้างในเขาก็จะมีพับมาให้ แล้วก็จะเป็นตัวแป้งนะ ไหนโบดูพับ พับก็นุ่มดีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้ว่ามันจะแทบแป้งมาแล้วเลิศหรือเปล่านะ ยังไม่ได้เคยลองใช้ แต่ว่า แป้งก็เป็นกลิ่นแป้งธรรมดา ไม่ค่อยได้กลิ่นน้ำหอมเท่าไหร่ไม่ได้กลิ่นน้ำหอมเลยนะคะก็เป็นกลิ่นแป้งสีเบอร์10นะเดี๋ยวใช้ดีไม่ดียังไงใช้แล้วชอบหรือว่ายังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะบางทีอาจจะมาลองเล่นให้ดูก็ได้เอาแป้งแต่ละตัวที่มีอยู่มาลองเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนพอจะแทนกันได้บ้างนะคะ ตัวนี้ที่ซื้อเนี่ยก็เพราะว่าวันที่ไปลองทาคือฝั่งหนึ่งของโบอ่ะ BA เขาลองให้อ่ะค่ะก็คือฝั่งเนี้ยเขาลองรองพื้นให้เป็นรองพื้นรุ่น matte เหมือนกันนะคะเบอร์10เหมือนกันแล้วเขาก็ตบด้วยแป้งตัวนี้แหละเขาก็ตบให้นะแล้วก็อีกข้างนึงเขาใช้แป้งตัวนี้ตัวเดียวตบให้โบโดยที่ไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะปรากฏว่าพอเราไปเดินสักระยะหนึ่งกับพี่สาลีเราก็มองว่าเฮ้ยไอ้ข้างที่ตบรองพื้นไปอ่ะมันมีความหนาหนักมันดูรู้ชัดเจนว่าทาแป้งโบกแป้งมาโบกรองพื้นมาก็เลยไม่ชอบแต่พอมาดูอีกข้างนึงเฮ้ยข้างที่แบบลงตัวนี้ตัวเดียวอ่ะคือ มันเนียนมากมันเนียนแบบเนียนแล้วเนียนไม่โบกอะค่ะดูรู้ว่าทาแป้งแต่มันไม่ได้เป็นแป้งหนาๆดูสว่างสดใสแล้วเป็น matte ที่ไม่ใช่ matte แห้งกร้านนะคะเพราะว่าโบเป็นคนหน้ามันนะคะมันดูเป็น matte ที่ดูผิวเราสุขภาพดีดูมีน้ำมีนวลดูสว่างสดใสขึ้น ก็เลยบอกพี่สาลีตอนแรกคิดในใจว่า เดี๋ยวค่อยมาดูวันหลังก็ได้มั้งเสียดายเงินนะคะเพราะว่าไอ้ที่ฝากสั่งซื้อไปก็จ่ายเยอะแล้วถูกปะคะก็เลยพี่สาลีเขาเลยบอกว่า เนี่ยพี่ชาวเขามีบัตรนะลด 5% โบเลย 5% หรอโอเคจัดไป <laughs> ก็เลยซื้อมานะตัวนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ 2,300 บาทนะคะแล้วโบได้ลดไป 5% มันก็เหลือ 2,185 บาทแล้วเท่านี้ยังไม่พอเขาก็มีของแถมให้โบ ให้ของแถมโบมา2ชิ้นชิ้นแรกเลยก็จะเป็นเซรั่มนะคะจะเป็นเซรั่มตัวนี้โบอ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวโบเขียนให้ค่ะตัวนี้เป็นเซรั่มในกลุ่มของ Line Whitening นะคะแบบช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสประมาณนี้ค่ะมี5มิลนะคะเดี๋ยวโบก็จะลองใช้ว่าใช้ดีหรือเปล่าถ้าใช้ดีก็จะไปซื้อไซส์จริงแต่ถ้าใช้แล้วเฉยๆก็ข้ามไปนะคะตัวต่อมาที่เขาแถมมาให้ ก็จะเป็นครีมกันแดดอะค่ะครีมกันแดดตัวนี้ แถมมาให้1ซอง ก็เขาจะมี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะเดี๋ยวจะมาลองดูว่าจะสู้กับตัวของ Dior ที่โบชอบได้หรือเปล่านะถ้าสู้ได้ก็คิดดูก่อนตอนนี้ของฟรีให้มาก็ใช้ไปก่อนนะคะโอเค ขอบคุณพี่สาลีมากๆนะคะที่เป็นธุระจัดแจงสั่งของเผื่อโบนะคะต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะคะพุ่งตรงว่าโบสั่งไม่เป็นน่ะโบก็เลยต้องฝากพี่เขาสั่งอะค่ะค่ะก็หมดแล้วนะคะกับสิ่งของที่โบไปช้อปปิ้งมานะคะก็เป็นช่วงระยะเวลาสัก1เดือนกว่าๆค่ะที่โบค่อยๆซื้อทยอยเก็บเกือบๆ2เดือนเนี่ยค่ะสั่งออนไลน์บ้างอย่างที่บอกค่ะก็คงจะหยุดช็อปไปอีกสักพักนึงอีกแล้ว เห็นบอกหยุดช็อปที่ไรมาบ่อยอะมาเดือนละครั้งเลยอะ ก็เนี่ยคือพยายามจริงๆนะคะ ที่จะไม่ช็อปตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเต็มที่แล้วคือพยายาม save แล้ว save ตัวเองนะคะ เดี๋ยวไว้เรื่องงามยามดีนะคะ รอสินค้าอะไรมาใหม่ ๆ อะไร มีอะไรมาใหม่แล้วน่าสนใจนะคะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะว่าจะซื้ออะไรมาเปิดให้เพื่อนๆดูบ้างนะคะ วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะดูแล้วรู้สึกเพลิดเพลินนะคะ กับสิ่งที่โบไปช้อปปิ้งมานะว่าโบไปช็อปอะไรมาบ้างอะไรยังไงจากที่ไหนนะเผื่อจะเป็นไอเดียได้บ้างนะเผื่อเพื่อนจะเกิดกิเลสแล้วอยากได้บ้าง เหมือนเดิมนะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe โบด้วยนะ แล้วก็เข้ามาเม้นต์กันได้เลยนะคะ เม้นต์คุยได้เลยเต็มที่แต่เหมือนเดิมนะ เม้นต์คุยกันดีๆนะ โอเคนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ